เอาแก้ผ้าไป
เราจะมา test เครื่องการทำโอโซนนะครับ อันนี้น้ำแดงเราเปรียบเสมือนว่ามันเป็นสารอินทรีย์
สารเคมี
สารเคมีตกค้าง
แล้วทำไมไม่แบบ เดี๋ยวคนก่อน เอามือดิ
มือก็ได้พี่
เอาตีนไม่ได้ใช่ไหม
ฆ่าเชื้อเดี๋ยวมันฆ่าเชื้อหมด
ชักขึ้นมา
มือตึงเลยนะ
อันนี้มือนะคะ
เฮ้ยถ้ามือตึงเนี่ยถังเนี่ยมีคนจองเลยแหละ
มันเหนียวอ่ะรู้เร็วมันความหวานมันยังอยู่อ่ะ
แป๊บเดียวหันไปทีพี่เพิ่งเอาหน้าจุ่มลงไป
อันนี้เรื่องของพี่
อันนี้น้ำแดงแล้วนะครับ
เป็นลม
เดี๋ยวเราจะใช้เครื่อง
จับเวลาป่ะครับจับเวลาป่ะครับ
เพื่อทดสอบให้
จิ้มดูดจิ้มดูด
ใส่ลงไป
พร้อมไหมครับพร้อมเปิดเครื่องนะครับ
เปิดเครื่องแล้วครับ
ครับ
ใช้เวลากี่นาที
จับเวลาแล้ว
สังเกตว่าตอนที่เรายังไม่เปิดเครื่องอ่ะฟองมันจะน้อย พอเราเปิดเครื่องฟองมันจะเยอะขึ้นเห็นไหมครับ ก็แสดงว่าโอโซนไปทำปฏิกิริยาหมายถึงว่าไปโดนกับสารอ่ะมันก็เลยทำให้
ว่ามันจางแบบเร็วมาก
เร็วจริง
อันนี้เร่งอากาศต้อง
อันนี้ประมาณก็เปิดปกติครับประมาณ15
เปิดสุดอ่ะ
เปิดสุด
แต่กลิ่นขึ้น นาทีหนึ่งผม
ประมาณ12
เพราะว่าถ้าเวลามันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเร็วนะสี
เร็วมาก
อันนี้เขาโผล่อากาศตกหน่อย เฮ้ยล้างมือวันนี้
เดี๋ยวต้องไปล้างโทรศัพท์เลย น้ำตาล
หวานหวานความหวาน ไอ
พี่พึ่งไปแอบดูดปะเนี่ย ไปแอบดูดนิ้วปะเนี่ย
ใกล้แล้วครับใกล้เปลี่ยนละ
ใกล้ละใกล้ละ
นาทีหนึ่งแล้วครับ
แล้วหน้าตาไอ้คนขับนี่แม่งบอกเยอะมาก
3 นาทีมันพอ
นาทีครึ่ง
ใช้ตัวนี้3 นาทีมันพอจริง
กลิ่นแบบไอ้นี่แล้ว
เรียกพี่ออสเลยอ่ะ
กลิ่นแรง
นั่งดมอยู่เนี่ย
ชื่นใจ
เนี่ยเห็นป่ะเริ่มแล้วครับ
เริ่มสี
1 นาที 20ละ
ไม่ลองมันมาเรื่อยๆประมาณ120ไม่แต่
2 นาทีคิดว่าพอดี
ดูคนขับแม่งบอก
นี่รอบเครื่องมันประมาณรอบเครื่องมัน3 นาที
นะครับดูสิ
มีวัยรุ่นมาเล่นไอ
ที่จริงแค่นี้ก็เริ่มแล้วนะ ยังไม่ถึง2 นาทีเลย
ออกกระบะเพราะมันเข้าเหลี่ยม
แต่พอเห็น
ไม่ตัด
ความแตกต่าง
ยังไม่ถึง3
ใช่ครับเดี๋ยวดู2 นาทีก็ได้ครับว่ามันเหลือเท่าไหร่ เนี่ยเดี๋ยวดู2 นาทีเพราะนี่มันก็ใสแล้วนะ
มีแดงๆนิด
เจือจาง
ไม่รู้ยังติดต่อได้ป่ะ
โอเคครับพี่2 นาที
ลองดูเต็มเลยดู3 นาทีดู
งั้นก็ลองดูกันได้ดูไปเลยครับว่า3 นาทีจะแค่ไหนเพราะเนี่ย2 นาที2 นาทีก็ไอ้นี่แล้วนะพี่ดูดิ
ถือว่าโอเคนะ
โอเคแล้วนะ2 นาทีอ่ะ เดี๋ยวดู3 นาทีเวลามันตัด เครื่อง
ไปบำบัดน้ำเสียฟาร์มหมู
เนี่ยดูที่จริงมันหมดแล้วนะพี่เนี่ยรอขึ้นก็ได้ครับ เหลือแค่นี้ ถ้า3 นาทีก็จะแบบ เดี๋ยวดู3 นาทีแล้วกันว่าสีน้ำจะเป็นยังไง
ลองโทรไม่รู้จะโทรได้หรือเปล่า
เขารู้จักพี่ออสป่ะ
ไม่รู้อ่ะ ของเขามาอีกที
ก็หมดแล้วนะพี่
เพราะว่าช่างหลัว
2 นาทีครึ่งมันก็หมดแล้วนะ
เพราะว่าเขาก็เคยเห็นแล้ว
มันหมดตั้งแต่2 นาทีกว่าแล้วครับ
เราบอกอู้ดูไงก็เหมือนเดิมหรอก เขาดูกลับมา
นี่น้ำประมาณ20 ลิตร
แต่เขาไม่ให้ดูนะ เขาไม่ให้ดู
ประมาณ
เหมือนกับ
เกือบ20
เทคนิคของเขา
ถังนี้20
ปริมาณน้ำ
ใกล้ตัดแล้ว
ก็ถ้าน้ำมันเยอะขึ้น
2 นาที
ปริมาณน้ำ
2 นาที
ก็ต้องใช้เวลาที่นาน
ยังไม่ทันตัดใสเลยไหม
แต่มองเงี้ยสีมันไม่
เพราะการกระจาย
3 นาทีแล้ว
3 นาทีแล้ว
เครื่องตัดแล้ว
ดูสีน้ำครับ
เชื่อ โอเคแล้วครับ
ก็โอเคแล้วนี่มันเป็นฟองฟอง
มันเป็นฟองเฉยๆครับเดี๋ยวพอฟองหมดนะครับมันก็จะใสแล้ว
โอเค ใสเห็นข้างล่างนั่นน่ะ
มันเป็นฟองเฉยๆมันทำให้เหมือนกับว่ายังไม่ใสที่มันใสแล้วแหละ
ตามเรียบร้อย